วันนี้จะพามาดูออฟฟิศแรกของ Hango กันค่ะ เรามีประชุมแบบ pitching ออนไลน์นะคะ ช่วงที่เรามาอยู่ที่เนี่ย ก็คือเราเข้ามาในนี้ คือในเนี้ยเป็นห้องแบบ
พอดีกับการนั่ง
แล้วก็เงียบเลยทุกคน
พอดีกับการนั่งสองคนมากๆเราจะนั่งอย่างนี้ถ้าจะไปประชุมอะไร
สวัสดีค่ะ Hi everyone I'm from Hango อะไรประมาณนี้ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีประชุมแบบเป็นบุคคลมาใช่ไหมเราก็จะไปที่หนึ่งค่ะ
ใช่ เดี๋ยวไปดูกัน
ห้องนี้ก็จะเป็นแบบห้องประชุมเล็ก เราก็จะห้องนี้จริงๆด้วยนะ
เอาเซอร์ไพรส์บ่อยเดี๋ยวเวลาแบบคุยงานก็จะเป็นอย่างนี้ เสียบปลั๊กแล้วก็กระจัดกระจัดตัดตัดตัดเขียนกระดาษ อย่างนี้ นี่จริงๆตอนนี้ก็จะต้องแบบจอง เมื่อก่อนเราก็จะแบบตกแต่ง
ใช่ตรงนั้นอะนั่งของเอง
มีเลโก้ ที่ตรงกลางคือนู่น
ว่าเป็นคนแล้วชอบหนีมาแบบแบบน้องนุ่นพูดพูดเยอะแล้วก็จะแบบนั่งทำงานคนเดียว
ใครกันแน่ที่พูดเยอะ ห้องนี้เป็นห้องที่ชอบมาฝึก pitching
แล้วยืนแล้วก็คิดว่าเก้าอี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นคน
ทุกคนเลยอะ ทุกคนทุกคนเลย อันนี้เป็นห้องสุด exclusive ที่ต้องเงียบไม่สามารถพูดได้ในห้อง เมื่อกี้พูดไม่ได้ เพราะว่าเป็นห้องสำหรับ nap ก็มีเครื่องนวดแล้วก็ชอบมานอนที่นี่ ใครที่เคยไป internship ของ Hango นะคะต้องได้เข้ามาที่นี่ น้องๆจำได้ไหม ออฟฟิศที่นี่ดื่มน้ำฟรี เอาอะไรมาแช่ตู้เย็นก็ติดชื่อไว้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกตึกหนึ่งกันนะคะคือเป็นตึก East เมื่อกี้คืออยู่ตึก West ซึ่งร้าน Hango ก็อยู่ตึก West เหมือนกัน
นี่คือ very very first office ของเรา กันแล้วเราก็จะมีป้าย Hango ป้ายแบบ Hango ต่อไปเราจะพาไปดู co-working space ของที่นี่นะคะ ที่จริงๆแล้วทุกคนนะเข้ามาใช้บริการได้แต่ว่าต้องแลกบัตรก่อน ทุกคนเคยดูซีรีส์เรื่อง Startup ไหมคะ มันจะมีแบบนี้ และเราก็เคยมาเขียนแล้วก็ติดรูป It's a playground นะคะ เป็นสัมมนาอีเวนต์แบบอาจจะไม่ใหญ่มากก็ได้ที่ที่แบบ ทุกคนรู้ไหมคะว่า มันตื่นเต้นนะมาอยู่ตรงเนี้ย Hango ก็คือศูนย์รวมสินค้าแฟชั่นมือสองนะคะ ใครอยากฝากขาย ใครอยากซื้อสินค้ามือสองนะคะ ก็สามารถมาที่ Hango ได้เลยค่ะ หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ